ลุงดอน สวัสดีครับ หนูมาหาทำไมนี่วันนี้นี่
<laughs>
รู้หรือเปล่าว่าเจอญาติตัวเองแล้วเนี่ย พี่กิ๊กมารับหน่อย
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
โอ้ยบ้านเพิ่นกับบ้านเฮาอีตาเอ้ย
<laughs>
หาหมอก็สิยากกว่าบ้านเราอีกเนาะ
เออ
ภารกิจพาน้องสาวไปหาลุงดอน อุปสรรคบนถนนหนทางยังไม่ไปไหนไกลจากอีเต้ยอีจันจริงๆค่ะ เราหลงทางไปบ้านของลุงดอน ในขณะที่ป้าแมวใจจดใจจ่ออยากเจอพี่ชายเต็มทีแล้ว แต่ยิ่งขับรถไปลึกเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนว่าเธอจะอดเป็นห่วงพี่ชายไม่ได้เลยล่ะค่ะ เพราะสองข้างทางมีแค่ป่าไม้ที่ดูเหมือนจะไกลจากตัวเมืองออกไป และในระหว่างนั้นเอง ลุงดอนก็คงเฝ้ารอน้องสาวอย่างเงียบๆเช่นเดียวกันล่ะค่ะ
เอ้า ทำไมมันคือเข้ามาไกลแท้วะ
เออคือไกลแท้ <laughs>
เนอะ
ถูกไหมนี่ ทำไมทางเริ่มไม่คุ้นๆเลย
ทางคือโค้งดีแท้
นั่นดิแม่หนูจะจอด ถามใครดี
<laughs> บ่มีบ้าน
มันบ่มีบ้านให้ถามดิ
เออ หนูว่าไม่ใช่แล้วแปลกๆละ นะมันจะจอดตรงนี้ถามโทรหาใครก็ไม่ได้นี่
นี่เด้นี่
ฮะไม่ได้
บ้านคนก็คือบ่เห็นมีคน มีแต่บ้าน
นั่นดิ
พี่ บ้านลุงดอนอยู่แถวนี้ไหม บ้านลุงดอนน่ะ จ้า ลุงดอนเก็บขยะนะอยู่แถวนี้ไหม
การเหรอ
ใช่ใช่ใช่ หนูมาถูกไหม
บ้านลุงดอนคนพิการใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
วิ่งไปเนี่ยเป็นเป็นแล้วก็วิ่งเลยลงเนินวัดเนี่ย แล้วก็เป็นทางคอนกรีตเลี้ยวขวา
คอนกรีตเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้ววิ่งวิ่งขึ้นไปปุ๊บ ไปจะเป็นศาลากลางแล้วจะมีทาง ทางขึ้นเขาไปเลยเป็นทางคอนกรีตอ่ะแล้ววิ่งตรงเลย
เหรอ
ครับถึงตรงนั้นแล้วก็ถึงสามแยกมันจะมีทางเขาใหญ่แล้วก็จะเลี้ยวขวากลับไปหนึ่งบ้านก็จะอยู่ซ้ายมือ
พี่ทำไมไกลกว่าเดิม
จริงๆจะวิ่งสายนู้นเลยพี่เห็นนะตรง
เอาหนูเลยมาเหรอ
ใช่แต่ไม่วิ่งสายนี้ก็ได้มันก็คงเข้าไปสายเดียวกัน
อ้าว เหรอ ยายแมววันนี้จะเจอลุงดอนไหมล่ะ
<laughs> โอ้ยกระปักว่าถึงสิ
<laughs> เออ
ลงเนินวัดยังไม่เห็นวัดเลย
ไหนวะ ซอย ไม่น่าจะไปถูกอะ โทรหาขอโทรหาพี่กิ๊กก่อนนะ
สุดท้ายแล้วการคลำทางไม่เป็นผล ยิ่งขับยิ่งหลงกันไปใหญ่ อีเต้ยเลยตัดสินใจยกหูขอความช่วยเหลือจากพี่กิ๊ก เพื่อนบ้านใจดีของลุงดอนให้มารอรับเราละค่ะ
ฮัลโหลเต้ย
พี่กิ๊กมารับหน่อย
อยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
<laughs> หนูอยู่วัดคลองโคเนี่ย
เอาไปทำอะไรไปนู่นแล้ว
เลยอ่ะ ไม่รู้ว่าจำไม่ได้อ่ะ หมุด
ตายแล้ว
หมุดมันไปถึงที่ร้านของชำตรงนั้นน่ะ ร้านของชำที่อยู่สี่แยกน่ะ ที่เราเจอกันวันแรกน่ะ มันถึงแค่นั้น
เออ
หนูกลับไปรอตรงนั้นได้ไหม
<laughs> ได้ได้ได้
เออเออแล้วออกมารับหน่อยนะ
จ้า
โอเค โอเค จ้าจ้า
จั่งซั้นเพิ่นว่าเพิ่นจำได้เดะ
<laughs> ยายเมย์ยายเมย์ไม่มาเห็นไหมหลงเลย อืม
เอาละค่ะ เราตัดสินใจวนไปยังจุดสุดท้ายที่ จี พี เอส พามาถึง แล้วรอพี่กิ๊กให้มานำทางเราไปยังบ้านของลุงดอน ไม่นานที่จุดนัดพบ พี่กิ๊กก็แว้นมอเตอร์ไซค์มารับเราถึงที่ละค่ะ
หลง น้ำ ฮะ
เลี้ยวขวาลงสิหนู
เลี้ยวขวาอะไร ไปนำไปเร็วๆ
เลี้ยวขวาตรงนี้ไงเลยโรงเรียนไปอ่ะ
เออนำไปโลด
เราบ่เลี้ยวขวาเราไปซ้ายนำทาง
เออ <laughs> ขัวไซล่ะ
อย่าไปไวเดะ
อืมขวาหม้องซอยโรงเรียนนั่นหรือเปล่า <laughs> เราไปนำทางเด้
อ๋อ ตรงนี้ ใช่ปะ ไม่ใช่ อันนั้นซาเล้งใครปะ
มาแหน่รถเข็นคันหนึ่ง
นั่นเด้รถเข็นเพิ่นน่ะ
เออนั่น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  อ่า ฮอดแล้ว พลัดพรากกัน
โอ้ นี่บ่บ้านเพิ่น
สามสิบปี
เออได้นั่งอยู่หั้นน่ะเดะ
โอ้
เห็นบ่ เห็นบ่
โอ้แม่นอีหลีว่ะ บ้านเขาอันนั้นเขายกให้ หลวงยก
ในที่สุดก็มาถึงบ้านลุงดอนจนได้ ลุงดอนชายผู้มีรอยยิ้มให้กับชีวิตเสมอ แม้โชคชะตาจะอาภัพให้เขาเกิดมาไม่สมบูรณ์ลิ้นไก่สั้น แต่เขากลับไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา เขายังคงต่อสู้ยอมรับและอยู่กับมันอย่างมีความสุข เท่าที่จะเป็นไปได้ วันนี้อีเต้ยนำความหวังหนึ่งเดียว นั่นคือน้องสาวต่างพ่อมาเจอเขา เขายังคงหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ก้มคัดแยกขยะที่เป็นดั่งขุมทรัพย์อยู่เหมือนทุกวัน เพื่อชีวิตที่ต้องดำเนินต่อ แต่ในใจของลุงดอนเองก็คงจะแอบเฝ้ารอวันนี้อยู่บ้าง วันที่จะยืนยันว่าเขาเองไม่ได้ถูกลืม เพียงแต่คำว่าชีวิต ผลักให้พี่น้องต้องห่างกันไปนานเท่านั้นเอง และวันนี้ความห่างไกลนั้นย่นลงมาเหลือแค่เอื้อมแล้วล่ะค่ะ
ลุงดอน สวัสดีครับ แม่สวัสดีครับ
อะไรหลงได้ไง
<laughs>
หืม
อย่าว่า สวัสดีครับ
แล้ว
หนูมาหาทำไมนี่วันนี้นี่
<laughs> cái
ฮะ
โอ้
ไม่รู้
อืมโอ้
แล้วจำรู้หรือเปล่าว่าเจอญาติตัวเองแล้วเนี่ย
เออ
ฮะ
บอกว่ารู้แล้ว
เออ
รู้ยังว่าเจอญาติตัวเองแล้วเนี่ย
โอ้
ชื่ออะไรนะ
แล้ว เงากู
แมว
เออ
เออ
เกเก
ดีใจเปล่า
กี
ดีนะ
ครับ
โอเค อยากเจอญาติยัง
เก
นะเขาอยู่ในรถนู่นน่ะ กินข้าวยัง
แล้ว
พร้อมยัง
อืม
วันนี้พาใครมาหาคนชื่ออะไรรู้ไหม
ก็
ฮะ
โอ้
อุ
เออ
ไม่ใช่
เงี้ย
ฮะ
เงี้ย
แมว
อืม
พาคนชื่อแมวมาหาจำคนชื่อแมวได้ไหม
อืม ได้
ได้
สองมา
พร้อมยัง พร้อมยัง
ดำแล้ว
โอเค พร้อมแล้ว โอเค เดี๋ยวไปพามาหากัน <laughs> ไปแม่ อ้าว จำได้เปล่า
เออจำได้ไหม
จำได้บ่ จำได้บ่
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันดนค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้